เดี๋ยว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 
โอ้ยนี่อย่างวะ ขึ้นซ้ำนี่บ่ได้เลยรถไฟยนต์ โอ้โห กว่าจะขึ้นได้นะครับพี่น้องครับ มา
กูปวดกราม
เหนื่อยเธอขยับไปเธอนั่งตรงนั้นน่ะ
กูปวดกรามเลยมัน
ไป
แล้วไปเก็บปลาต่อนะครับโอ้โหเนี่ยดูชุดครับดูชุดคนที่จะเก็บปลาเด้อ ก็ได้ปลาหลายบ่พี่น้องว่า
สงสารพี่คน
เล็บกูมาเล็บกู อย่าเด้อมา
เอาผู้ใดก่อน
กูไม่ได้กู
ยังไม่ยัง ไม่ยาวไม่เลย
ปลายาง
โอ้ เอาไม่เนี่ยเราพาลูกไป ไป จับไปจับยุบไปเห็นหมดโอ้ยตกมาทำ โอ้ยขาเปื่อนมาแบบนี้มาพอมาจับ พักกันอยู่นี่ละเดี๋ยวพ่อเป็นแม่มา เจ๊บอก ฮะอยู่กับช่วยแม่ไงเป็นกำลังใจให้เขา โอ้ยกันไปลุยกับแม่
แล้ว
โอ้อยู่นะงานเนี่ย
อย่าหยุดหยุดเลย
โอ้ย
มากิน
กินจะมั้ง
มันปวดที่ผม
พี่บนไม่กินเขาแล้ว
ใครเหรอเนี่ย
นี่กี่โมงครับท่านกี่โมงนี่
โอ้พี่บนนี่ผู้เดียว
เดี๋ยวมาเจ็บ
ไปเมียจะมากินยาเม็ดนึงเอา ป้องกันมันปวด
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ พาลูกๆไปเที่ยวเดี๋ยวเพิ่น นี่คนจับป่าคือว่าลงบัตรนี่ <laughs> โซล่า น้องคิม เอ้าน้องคิมเงยหน้าขึ้น เอาบอกเงยหน้าเป็นก้มตุ้งงบอยู่บัดนี่ นี่น้องหญิง
อะไร
น้องหญิงครับ พยาบาล
ให้พ่อ
มาจากนครปฐม
เอา
เอ้าพี่แคทโอ้ใส่เป็นตาดำเท่แล้ววะไปแม่ ใส่สุดจับปลามาบัดนี้เอาคุณครู คุณครูลงน้ำบ่นี่
บอ
บ่ลงน้ำ
บ่จักบ่เกินนะก็มาสิ
โอ้บ่มีคนลงน้ำเลยทำไมบ่นลงผู้เดียวบัด พูดไม่บ่น ใกล้ดีบ่แล้วเนี่ยบอล ฮะ เขาจังไหนนี่สิสาน้ำไปอีกอยู่บ่ หรืองมเอาจังซี่โลดบ่ ห่วยเปลี่ยนตัวซั่นแล้วซั่น เดี๋ยวไปเอายายแหลมมาซั่นแล้ว ปลาที่ได้ครับ คอ ปลาคอครับ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้10 โลเหรอครับตัวละ3 โลแบบนี้ ไปไงกด อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้นะครับ ฝากติดตามช่องแสงคำเตย ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับสวัสดีครับ